สวัสดีค่ะวันนี้เราก็พามากินนะคะ นี่นะคะขนมเหนียวนะคะ โรยด้วยน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วพองนะคะข้าวพองนะคะแล้วคั่วแล้วก็โรยแล้วก็ขนุนนะคะเราจะกินคู่กันนะคะว่าอร่อยไหมอร่อยนะคะมากินด้วยกันเลยนะคะอร่อยมากๆนะ นี่ขนมเหนียวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้น้ำตาลปึกนะคะหรือน้ำตาลปรี๊บที่เขาเรียกกันนะ นี่นะคะ นี่นะคะอร่อยกินแล้วนะคะ หวานอร่อยค่ะ กินกับขนุนนะคะ กินด้วยกันเลยนะคะ กินขนมมาก หวานนะ แล้วก็นี่ค่ะขนุน เชื้อ เนื้อหนานะคะ นี่ซื้อมานะคะเขาเป็นแพ็ค หวาน เนื้อจะแข็งหน่อย แต่ก็หวาน เนื้อเขาหวานกรอบ หวานกรอบนะคะ นี่ด้วยนะคะ นี่เอาจากสีออก สีเข้มหน่อยนะคะเขาจะมีสองสีสีออกคล้ายๆเผือกนะคะ คล้ายๆเผือก อร่อยนะคะ คำที่สองค่ะ กินกับขนุนอร่อยมาก ขนุนนี่นะคะ คือแบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง นะคะ วันนี้กินขนมไม่ได้กินข้าว อย่าจิ้มแล้วก็มีนี่ข้าวพองคั่วค่ะ ข้าวพองคั่ว สองอย่างอร่อยมะพร้าวขูด กินด้วยกันนะคะ เข้ากันดีมาก ข้าวพองนะคะโรยตรงหน้าแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ เอาราดไปตรงนี้นะคะตรงกลางนะคะอร่อยค่ะอร่อยมาก เนี่ยกรอบเห็นไหมคะ ข้าวคั่วที่โรยตรงนี้ กรอบค่ะ ก็ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้าไว้เจอกัน คลิปและไลฟ์ต่อไปอร่อยอร่อยด้วยขนมนะคะ